วันนี้เราจะมาทำขนมผิงกันนะคะ สำหรับส่วนผสมในการทำขนมผิงนะคะ 1. แป้งมัน 500 กรัม 2. กะทิ 500 กรัม 3. น้ำตาล 200 กรัม 4. ไข่ไก่ 1 ฟอง 5. กลิ่นวานิลา 5 กรัม ขั้นตอนในการทำขนมผิงนะคะ 1. ตั้งกระทะ เปิดไฟกลาง นำกะทิมาเคี่ยวกับน้ำตาล เคี่ยวจนเป็นยางมะตูมนะคะ ใส่กลิ่นวานิลาลงไป นำมาน็อกกับน้ำเย็น 2. ตีไข่ไก่ นำไข่ไก่ผสมกับกะทิและน้ำตาล 3. เมื่อผสมจนเข้ากัน เทลงไปในอ่างผสมที่มีแป้งมันนะคะ นวดแป้งเบาๆจนเข้ากัน 4. ทาน้ำมันบนถาด จากนั้นปั้นแป้งเป็นก้อนกลมๆ ปั้นแล้ววางลงบนถาดให้ห่างกันพอประมาณนะคะ 5. นำเข้าเตาอบ อบด้วยอุณหภูมิประมาณ 250-300 องศาฟาเรนไฮต์ รอประมาณ 15-20 นาที 6. ใช้ส้อมแซะขนมบนถาดขณะที่ขนมกำลังร้อนนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ขนมผิงสีขาวนวล กลิ่นหอม รสชาติหวาน ละลายในปาก เหมาะสำหรับทานคู่กับชากาแฟนะคะ